เจ้าสิปีนไปเอาบ่
เออ ก็สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้เดี๋ยวเราจะมาตีผึ้งกันเนาะ อยู่กับผมเช่นเคยครับ กับดีเจโบราณ ในวันนี้นะครับ บรรยากาศเราจะมาหาผึ้งกันเนาะ วันนี้มีผึ้งหรือเปล่าเนาะ อ๋อ เจอแล้วครับ มีผึ้งแล้ว เราเจออยู่บนต้นไม้นี้นะครับ ต้นไม้ต้นนี้ เดี๋ยวเราจะไปตีผึ้งกันนะครับ ทุกคน เดี๋ยวรออีกสักครู่ครับ
นี่ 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 นี่
อุ้ย มันไม่ทั่วเดียว นี่เลยสูบยา ยากูพอปะล่ะ ปกติเป็นคนไม่ดูดบุหรี่นะครับ มา ถ่าย ถ่าย ถ่ายได้ไหม กดหมวกปุ่มแดง
ๆ กดละโดนแล้ว
โอ้ หามเลย มาครับ เดี๋ยวเราจะมาตีผึ้งกันนะครับ วันนี้ นะครับ ตามมาครับ ตากล้องของเรา วันนี้เรามีตากล้องมาด้วย โอ้ย หามเลย สั่นไม่ยังอ่ะ เอา นี่ เล็ก ขี้ยาหล่นใส่ผมครับ เดี๋ยวตีผึ้ง
มาถึง
โอ้ย ปิวหนีหมด
นะครับ นะครับ
อเล็กมันติดตกมาใส่ตรงนี้ อเล็ก
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ย บ่ถึง เดี๋ยว เด็กเป่าใส่อ้าย หึ เป่าใส่ยิ้มตัวนี้ <laughs> เป่าใส่ผึ้งหน่อยอเล็ก
บ่ถึง
กรรไกรตัดกิ่งอยู่ไส
ห่างบ่วะ
โอ้ย โอ้ย
เร็ว
ถือไป กูเมายาสูบ
เร็ว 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 เร็ว
เร็ว ถือยาสูบไป โอ้ เฮียแล้ว โอ้ย
กรรไกรตัดกิ่งอ่ะ
อยู่กับพี่ อยู่กับพี่ เออ อ่ะ นี่ถอยอันออกไปทางนั้นเด้อ เดี๋ยว ฝายมันอยู่ไหนล่ะ
เออ เออ เออ
ใช้ดีนะเด้อแม่
โอ้ม ถ่ายได้ยังไงดีๆ
ตากล้องเขาแม่
ไม่ ไม่ถ่ายเอง
เอา อเล็ก มีห้างวะวะ
อ๋อ น้ำหวานมีอยู่ เออ เออ
เป่า เป่า อเล็ก เป่า อย่าให้ด่างมันขาดเด้อ
โอ้มาแล้วมาแล้ว
มามา
เฮ้ยรับเอาไปเคลียร์
เดี๋ยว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 
ยกตายดีๆเด็กผู้ใดถ่ายกล้องนี่ ทำนี่รับจับทั้งใต้ไหม ไปเคลียร์ออก
อามิก
ไป เคลียร์เดินเดินไปเคลียร์เดินเอายาสูบไปแล้ว
เร็วเร็วเล็กอย่าสูบอย่าสูบ
ยาสูบมันเหี้ยเหรอพวกกูสิเมายาย้อนตกต้นไม้ย้อนมีมือ
ไปไป เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยเด็กไทยกล้องของกูนี่
อย่าสูบอย่าสูบ มาพี่มาพี่
เคลียร์ไว้มันมาไปไหนดอกมีหมอไม่เป็นหยังดอก เนี่ยมีบ่กินเลย โอ้ยดี มันเหลือน้ำหวานมากโอ้เต็มอยู่น้ำหวานอ่ะโอ้เต็มเปียเลย เออโอ้ยบินบินบินจงบุญจงบุญ จงบินจงบินครับมาครับไหนขอดูรังผึ้งหน่อยครับมา ว่าไงครับทีมงานนะ นี่นะครับ ปล่อยไม่กับบินออกโอ้ยเคลียร์ไหม ขอเคลียร์ดีๆโอ้ยมา เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยว เกลียร์ตัวผึ้งก่อนสักหน่อย เดี๋ยวเฮ้ยว่าเป็นอย่างดอกไปไปลูกไปบิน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  โหน้ำหวานนี่เพียบเลยครับน้ำหวาน จากยอดข่อยของเรา ยอดชาอ่อนวูน้ำหวานเดือน 5นะครับ ผึ้งเดือน 5โอ้โห เด็ดครับเด็ดเด็ด โอ
ใหม่ๆเลยเห้ลือง
เด็ดครับใช่ใช่เหลืองเลย เนี่ยตอมหูวึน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 เลยครับตอนนี้ ไปเหลือแตะลูกมัน
ไป
ไปไปไปขับรถขับรถไป
ออกมาออกมา
เดี๋ยวชี้ยุดหนีดีกว่ามาแล้วครับก็ จบทีนี้แล้วครับได้ผึ้งมาแล้วโอเคครับ bye bye ครับ see you again.